สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube ทุกท่านนะคะ แล้วก็ขอสวัสดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามานะคะ ติดตามช่องของจ๊ะจ๋าป่าข้าวโพดเมืองเพชรบูรณ์ วันนี้นะคะในคลิปนี้จะมีแนวทางนะคะของอ่าของอเต่านะคะอเต่าอาจารย์เต่าเนาะซึ่งหลายคนนะคะถามเข้ามาว่าให้แล้วหรือยังนะ ก็ตอนนี้นะคะอเต่าก็ให้มาแล้วนะคะ แต่ว่าเป็นเลขวิ่งนะ ไม่ใช่ชุดสองตัวหรือสามตัวสองตัวสามตัวต้องรอวันหวยออกนะคะ บางคนอาจจะบอกว่าให้ช้าหน่อย แต่นะถ้าหากว่าให้ไวก็อาจจะอั้นนะคะ เหมือนเลขคุณต้อมนัดให้ตอนไหนอั้นตอนนั้นดังนั้นนะคะ ก็รออีกนิดหน่อยนะคะ อีกแค่สองวันนะคะ เดี๋ยวก็ได้ลุ้นกันแล้ว ดังนั้นนะคะ ในคลิปนี้จ๋าก็เอาเลขวิ่งมาให้เพื่อนๆดู แต่ว่าเลขวิ่งของอเต่านะ วิ่งมาแล้วมันไปชนกับเลขของคุณต้อมนะคะจ๋าก็เลยอยากให้ เอฟ ซี ลองไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดู เดี๋ยว เอฟ ซี ที่อยากได้มะขามกวนมะขามสุกแกะเปลือกสีทองนะคะ เดี๋ยวแอดไลน์หรือโทรมานะคะ โทรมาสอบถามหรือแอดไลน์มาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะคะ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง เนาะ พร้อมส่งนะคะ รอบวันนี้นะคะ กวนไป สิบ กิโลนะคะ จะส่งเรียบร้อยนะคะ เรียบร้อยสำหรับ เอฟ ซี ที่ สั่งเข้ามานะคะ แล้วคราวนี้ก็โอนเงินเข้ามาจ้ะก็จะส่งเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ทั้งหมดนะ สิบ กิโลนะคะ ก็ รอรับได้เลยนะคะ เดี๋ยวใน คลิปนี้นะคะ มาดูเลขอเต่า สายวิ่งนะคะสำหรับอเต่า คือมี เอฟ ซี ถามมาเหมือนกันว่าอยากได้เลขวิ่งของอเต่ามาก่อนนะคะ เผื่อว่าจะไปจับกับเจ้าอื่นๆที่ตามอยู่แล้วก็จะได้เอาไปเสี่ยงโชค ซึ่งของอเต่านะคะงวดนี้สายวิ่งอเต่ามาแน่ล้านเปอร์เซ็นต์งวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกหกนะคะ ฟันเน้นๆนะคะงวดนี้ฟันหนึ่งนะสายวิ่งรีบเลยอ่ะฟันหนึ่งนะคะมาให้เห็นแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์สำหรับของอเต่า แล้วคราวนี้อเต่าให้วิ่งหนึ่งใช่ไหม จ๋าอยากให้ เอฟ ซี ได้ดู ถ้าอเต่านะคะวิ่งหนึ่งมาล้านเปอร์เซ็นต์มาดูนะคะว่า หนึ่งนะคะ ของอเต่าอะ ลองดูคุณต้อมฟันงวดนี้ฟันเน้นๆที่หนึ่งแปดแปดหนึ่งล่างนะคุณต้อมฟันเน้นๆหนึ่งแปดแปดหนึ่งล่างแต่ว่านะคะแต่ว่า ตัวกันของคุณต้อมเองนะคะก็คือหนึ่งเก้าที่เป็นตัวเน้นนะหนึ่งเก้าที่เป็นตัวเน้นดังนั้นนะคะถ้าอเต่าให้หนึ่งคุณต้อมฟันเน้นๆที่หนึ่งแปดนะคะหนึ่งแปดหนึ่งเก้าก็ลองเอาไปหาซื้อลอตเตอรี่กันดูสำหรับงวดวันที่สิบหกมิถุนายนหกอ่าหกหกคือตอนนี้นะเสียงเครื่องค่อนข้างที่จะดังเพราะว่าเมื่อเมื่อวานนี้เนาะเมื่อวันก่อนอ่าเจาะบาดาลใหม่นะคะแล้วคราวนี้ก็ต้องลองเครื่องแล้วก็ถ้าไม่ไม่สวนทางกับเครื่องก็ไม่มีเวลาจะทำคลิปให้ เอฟ ซี นะคะดังนั้นนะจ๋าก็เลยอ่าทำให้เลยนะคะอาจจะเสียงดังหน่อยก็ต้องขออภัย สำหรับวันนี้จ๋าก็ต้องขอขอบคุณ เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมใครที่อยากได้มะขามก็แอดไลน์หรือโทรมานะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะคะ ศูนย์ หก ห้า แปด สาม เจ็ด ห้า แปด หนึ่ง สอง นะคะ โทรมาได้เลยนะคะ ถ้าไม่สะดวกแอดไลน์ก็โทรมาได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอให้เฮงๆรวยๆ อยากบอกว่ามะขามกวนหม้อนี้อร่อยมากรอรับเลยนะคะ เดี๋ยว รอบต่อไปนะคะ รอบต่อไปนะ มะขามกวนนะคะ รอบต่อไปจะเป็นรอบกวนวันพฤหัสนะคะ เพราะว่ารอบพรุ่งนี้ก็เต็มนะคะ รอบวันพฤหัสนะ ใครที่อยากได้ให้รีบแอดไลน์หรือโทรมาได้เลยสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ